ขอเชิญชมศึกตะกร้อพิชิตจักรวาลในการแข่งขันหุ่นยนต์ชิงแชมป์ประเทศไทย เพื่อหาที่สุดของสุดยอดวิศวกรเยาวชนจาก สี่สิบ สถาบันการศึกษาชั้นนำเป็นตัวแทนของประเทศไทยร่วมแข่งขันกับตัวแทนจากกว่า ยี่สิบ ประเทศทุกมุมโลกซึ่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ
ไป
พร้อมชมถนนเทคโนโลยี เทคโนโลยีสตรีท พบกับการแสดงรวมหุ่นยนต์ต่างๆหุ่นยนต์ดนตรีไทย Flying Robot Mobile Robot หุ่นยนต์ซูโม่ หุ่นยนต์กลางปีและอีกมากมายพลาดไม่ได้ ตะกร้อพิชิตจักรวาลในการแข่งขันหุ่นยนต์ชิงแชมป์ประเทศไทย สิบห้า มิถุนายนนี้ที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก โมเดิร์นไนน์หมายเลขเก้าถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที สนับสนุนโดย
เอ ไอ เอส เครือข่ายของคุณทุกที่ทุกเวลา
ขอเชิญชมศึกตะกร้อพิชิตจักรวาลในการแข่งขันหุ่นยนต์ชิงแชมป์ประเทศไทย เพื่อหาที่สุดของสุดยอดวิศวกรเยาวชนจาก สี่สิบ สถาบันการศึกษาชั้นนำเป็นตัวแทนของประเทศไทยร่วมแข่งขันกับตัวแทนจากกว่า ยี่สิบ ประเทศทุกมุมโลกซึ่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ
ไป
พร้อมชมถนนเทคโนโลยี เทคโนโลยีสตรีท พบกับการแสดงรวมหุ่นยนต์ต่างๆหุ่นยนต์ดนตรีไทย Flying Robot Mobile Robot หุ่นยนต์ซูโม่ หุ่นยนต์กลางปีและอีกมากมายพลาดไม่ได้ ตะกร้อพิชิตจักรวาลในการแข่งขันหุ่นยนต์ชิงแชมป์ประเทศไทย สิบห้า มิถุนายนนี้ที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก โมเดิร์นไนน์หมายเลขเก้าถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที สนับสนุนโดย
เอ ไอ เอส เครือข่ายของคุณทุกที่ทุกเวลา
ขอเชิญชมศึกตะกร้อพิชิตจักรวาลในการแข่งขันหุ่นยนต์ชิงแชมป์ประเทศไทย เพื่อหาที่สุดของสุดยอดวิศวกรเยาวชนจาก สี่สิบ สถาบันการศึกษาชั้นนำเป็นตัวแทนของประเทศไทยร่วมแข่งขันกับตัวแทนจากกว่า ยี่สิบ ประเทศทุกมุมโลกซึ่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ
ไป
พร้อมชมถนนเทคโนโลยี เทคโนโลยีสตรีท พบกับการแสดงรวมหุ่นยนต์ต่างๆหุ่นยนต์ดนตรีไทย Flying Robot Mobile Robot หุ่นยนต์ซูโม่ หุ่นยนต์กลางปีและอีกมากมายพลาดไม่ได้ ตะกร้อพิชิตจักรวาลในการแข่งขันหุ่นยนต์ชิงแชมป์ประเทศไทย สิบห้า มิถุนายนนี้ที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก โมเดิร์นไนน์หมายเลขเก้าถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที สนับสนุนโดย
เอ ไอ เอส เครือข่ายของคุณทุกที่ทุกเวลา